ป้า ป้า แม่น้องทำหนูลุงหัก น้องน้องทำแมวใส่ใส่ยางนั้นหัก จริงๆน้องน้องดึงแรงๆแล้วมันก็หัก อ่ะแม่คะแม่แม่เรียกอาบงเรียกป้า เรียกป้าโอ๋ให้ ให้มันไม่นอน แม่ก็ไม่นอน เรียกป้าโอ๋ให้หน่อย เรียกป้าโอ๋ แม่ ป้าโอ๋ พ่อ แล้วลุงหายไปไหน
อยู่ข้างหน้าครับ
พ่อเปิดให้ไฟ ยาย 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 ไม่ได้ เอามาให้คนกิน ก็ พ่อ
อืม
อยากกินกับน้องเงินนี่
ครับครับ
น้องเคี้ยวแล้วก็เอามาให้คนกิน ที่อีแมวนี่ เอา ฮะ เอา ฮะ เอา เอา เอาเนี่ย
เอาใส่ปากพ่อไหม
น้องกิน